น้องมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ พอดี กินข้าวกับผัดกะเพรา ข้าวหอมกินไปจนจะหมดจานแล้วแหละ
เอาก็มาแสบตัว
โอ้ยบวบ มันแซ่บตัวมาแซ่บ บวบกับหน่อไม้เนี่ยว่าจะแกงบวบใส่หน่อไม้เนี่ย ปรากฏว่า ฝนตก พี่น้องฝนตก นะคะก็เลยยังไม่ได้ไปเอา ย่านางเลยย่านางกะ
ก็เลยไม่ได้แกงเหรอ
ยังไม่ได้แกงย่านางก็โดนฝนเนี่ยไม่รู้ฝนจะหยุดไหมเย็นนี้นะถ้าฝนไม่หยุดจะได้กินไหมล่ะแกงหน่อไม้เนี่ย <laughs> กลางร่มไปเนาะเดี๋ยวอาจจะเป็นแกงหน่อไม้ พรุ่งนี้จะทันไหมล่ะข้าวหอมไปโรงเรียนตอนแต่พรุ่งนี้เช้าก็อาจจะเป็นข้าวผัดหรือ ทอดไข่ดาวให้แต่ว่า
พรุ่งนี้สอบ
กลับมาจากโรงเรียนก็ได้กินแกงหน่อไม้เนาะ แล้วก็นางก็จะกินผัดกะเพรา นี่ก็คือบวบเนาะพี่น้อง บวบ ขอบคุณทุกท่านเนาะนะคะที่เข้ามา รับชมให้เนาะนะคะ เมื่อกี้นี้ ยายข้าวหอมมา พอดียายหอมมา
ลบภาพ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ลบภาพออก
ลบลิขสิทธิ์พี่น้องเอาเพลงพิณมาบอกเขาว่าบ่ติดลิขสิทธิ์เนาะโชคดีนะที่เราทำส่วนตัวไว้ก่อนเนาะพอขึ้นลิขสิทธิ์ปุ๊บเราก็ลบออกเลยเนาะเสียเวลาถิ่มเนาะฝนตกอากาศดีๆบ่ได้จอยพี่น้อง8 นาทีเนาะนะคะ เดี๋ยวเราตกรอบใหม่จึงตั้งขึ้นใหม่เนาะเราก็คิดว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์แต่สรุปแล้วมันติดลิขสิทธิ์เนาะนะคะ เอาถ้ามันติดลิขสิทธิ์เขาก็ลบละพี่น้องเราจะต้องรู้นะคะ ความ ผิดพลาดอะไรหรืออะไรถ้าเราไม่ลองเราจะไม่รู้นะคะ
ไลฟ์สดเหรอ
ถ่ายวิดีโอค่ะ ถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้ว่าเราผิดพลาดอะไรเนาะตอนนี้เราก็ อันนี้มันเป็นอันเก่าหรือว่าอะไรเนี่ย ทำไมคืออะไร เธอจักทำไมลูกเธอจักทำไม
ไม่ได้จ้าหนูปวด
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็ ไลฟ์สดแล้วเนาะเมื่อเช้านี้เนาะ เป็นบรรยากาศตอนฝนตกนะคะ ทีนี้ก็นี่ก็ยังตกปอกปอกปอกอยู่เนาะแต่ว่าเมื่อกี้นี่ตกแห้งเติบอยู่เนาะ ก็จนไปเก็บใบกะเพราตากฝนนั่นแหละนะคะ
น้ำนะ
ทำให้แล้ว ทำให้แล้ว มันกินไม่หมดให้เอาอีกมันจะไม่พอมันจะเป็นเศษเป็นเงี้ยนเป็นนั้นกินเนาะ ก็เลยเอาไปผัดกะเพรามาโอ้ยน้ำเหี่ยเต็มคาเลยเต็มหมดกินแล้วเดี๋ยว หมดอ่ะไป
ปวด
แล้วต้องเปิดประตูออกมาเด้อเสียงมันดัง เขาบอกเราว่า เพลงพิณ ไม่มีลิขสิทธิ์ปิดประตูมาปิดประตูเข้ามา ปิดประตูแล้วเสียงเข้าแล้ว โอเคโอเค ไม่ต้องล็อกนะปิดเฉยๆ นะ แต่ปรากฏว่า ติดลิขสิทธิ์พี่น้อง โชคดีที่เราทำส่วนตัวเนาะถ้าเราปล่อยเป็นแบบไม่ส่วนตัวก็แย่เลยเนาะเพราะฉะนั้นพอเวลาเราเอาเพลงที่หรืออย่างลงก็ตามเนาะพี่น้องนะคะ ให้เบิ่งได้ดีเด้อนะคะ แม้มันจะแกงหน่อไม้นะบวบ <coughs> ต้มแล้วว่าสิแกงฝนห้ำ ฝนตก แล้วไปเก็บยะนางไม่ได้นะยะนางอยู่ข้างบ้านนี่แหละแต่ว่า ฝนมันตกมันชื้นแฉะเนาะก็เลยกินข้าวผัด กะเพรา ใส่พริกนิดเดียวแล้วข้าวหอมก็กินด้วยไม่ได้ถ้าใส่พริกเยอะ เราก็คงจะเอาพริกผงมาโรยเอาแหละถ้ามันไม่เผ็ดเนาะ กินข้าวหอมเถอะพี่น้อง กะเพราไก่แกง กะเพราไก่แกงแล้วเราจะกินยังพอดีมีใบกะเพราอยู่รอบตัวเฮา ก็กินแนวที่เฮามีแหละพี่น้องนะคะ ตอนแรกว่าจะแกงนะคะ แกงทำไมนะแต่ปรากฏว่า ฝนตกอยู่เรื่อยๆเลยเป็นสายเป็นสายนะคะ เป็นสายเลย ก็แวะเวียนเนาะนะคะ แวะเวียนไปบ้านนั่นบ้านนี้ ไป วันนี้วันอาทิตย์เนาะก็จะเป็นที่เงียบๆเลยหน่อย ถ้าเราขึ้นรอบเช้าเมื่อเช้านี้แต่ว่า พี่น้องก็เข้ามาในช่องนี้อยู่ก็ขอบคุณมากมายเนาะเป็นวิดีโอที่เราทำขึ้นมาเพื่อ เสริมนะคะเสริมค่านะคะน้องข้าวหอมอิ่มไปแล้วจานนึงเดี๋ยวจะย่าย ตอนเที่ยงเราก็จะ แกงเนาะ อาจจะเป็นตอนเย็นนั่นแหละ หรือไม่งั้นก็คงจะเป็นพรุ่งนี้เนาะ แต่บวบมันจะได้ไหมแหละ ไม่เกินพรุ่งนี้ได้อยู่ น้องข้าวหอมไปโรงเรียนตอนเช้ากลับมาก็จะมาแกงหน่อไม้ ก็คงจะไม่ได้ ทำวิดีโอ เกินฝ่าเกินฝนไปดอกพี่น้องเมื่อกี้ก็ไปปลูกต้นดอกไม้ได้ 7-8 ต้นอยู่ ฝนหยุดช่วงแป๊บนึงประมาณ5 นาทีนี่แหละปลูกต้นดอกไม้5 6 7 ต้นเนี่ยประมาณนั้นแหละแล้วพอดี แล่นเข้าห้องกับสิบท่าน พอดีฝนมันตก ตั้งแต่ช่วงเช้าในไลฟ์สดเนาะ คนเขาก็จะพักผ่อนนอนหลับกันนั่นแหละวันหยุดวันอะไรเนาะ ก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งว่า ฝนตกโดนวันหยุดเนาะถ้าท่านใดที่ไม่ได้หยุดก็ ทำงานเนาะยังมีความสุขเนาะฝนมันตกอากาศไม่ร้อนเนาะนะคะ ภูเขาแล้วพี่น้องภูเขากัน แล้วก็แกงหน่อไม้แล้วเนี่ยแกงหน่อไม้ใส่ บวบ นะ เสียดายเนาะฝนตกเมื่อกี้นี่บรรยากาศดีมากเลย พอเราไปเอื้อมมือเอาเพลงพิณมาใส่เนี่ยครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ขึ้นมาให้ดูเลยว่าติดลิขสิทธิ์ทั้งที่เขาเขียนว่าไม่ติดลิขสิทธิ์นะพี่น้อง อย่าไปเผลอใจนะบางทีมันขึ้นมาแบบ เราต้องให้พี่ยูเขาตรวจให้ก่อนนะอย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด สาธารณะ ให้พี่ยูเป็นคนตรวจสอบให้เขาก่อนเพราะว่า มันเสี่ยงมากเนาะ เพลงพิณเพลงอะไรเนี่ยมันอันตรายนะคะ เราใช้ธรรมชาติเรานี่แหละ โชคดีหน่อยที่เรามาดูก่อนเรายังไม่ได้เปิดสาธารณะ เราก็เลยเห็นคำว่า ติดลิขสิทธิ์ ขึ้นป้ายบอกว่าไม่ติดลิขสิทธิ์ แต่เราลงจนจบเพลง8 นาทีเพลงพิณเพลงเป่าเพลง เป่าแคน ติดลิขสิทธิ์เลยเมื่อกี้ลบออกแล้วพี่น้อง ถ้าติดลิขสิทธิ์ก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไม มันจะเป็นคลิปส่วนตัวก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเนาะ หนักเครื่องเฉยๆเอาทิ้งไปเลยแล้วก็สร้างใหม่ แล้วความจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแก้ คือลบทิ้งออกเลยเราสร้างใหม่เลยให้มันสะอาดไปเลย บางบ้านเนาะมันทำไม่ล่ามันก็จะแก้ แก้โดนจุดมันก็ได้ไว้ แต่เพลงพิณนี่จะไปแก้ยังไงอะ เพลงพิณเนี่ยแก้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเราพูดแค่1 นาที2 นาทีแรกเท่านั้นเนาะ อีก6 นาทีเราใส่เพลงพิณหมดเลย มันมาเป็นเพลงพิณเลยพี่น้องมันเป็นเพลงดนตรีเสียงแคนซื่อๆเสียงเป่าปีนี่ มาขึ้นป้ายบอกเราว่าไม่ติดลิขสิทธิ์ ให้เราไปประกอบวิว คลิปบริษัทเราอุตส่าห์ว่าจะปล่อยพรี ปล่อยฝนตกแล้วก็เอาเพลงพิณขึ้นแล้วก็ปล่อยพรีเมียร์ออกไปแล้วงงว่าขึ้นลิขสิทธิ์เฉยเลย อย่างนี้แหละถ้าเราขึ้นตอนทำ4,000ก็เหมือนกันเนาะ3-4 คลิปที่มีเพลงพิณติดลิขสิทธิ์หมดเลย ตอนแรกบอกว่าไม่ติดนะแต่พอเราทำปุ๊บเนาะ ติดเหลือง ติดเหลืองติดแดงระวังจะติดแดงนะพี่น้องค่ะ ระวังติดแดงไว้นะคะติดเหลืองก็ไม่เท่าไหร่หรอกติดแดงเนี่ยมันอันตรายเนาะ เสี่ยงต่อการโดนปิดช่อง พี่น้องก็คอย ศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็ ยินดีกับคนที่จะได้รับเงินดิจิตอลไม่ใช่เงินดิจิตอลเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะรอบแรกนะคะ คนที่มีรหัสลงท้ายด้วยศูนย์ก็จะได้ก่อนเนาะกับคนพิการเนาะ บัตรคนจนแล้วก็ปลูกความเพเนาะ คนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยศูนย์เนาะก็จะได้รับวันที่ 25 นะคะดีใจด้วยนะคะ แล้วท่านใดที่มีรหัสลงท้ายบัตรประชาชนด้านหน้า 13 หลักลงท้ายด้วย 1 2 3 4 เนาะก็จะได้วันที่ 26 5 6 7 ก็จะได้วันที่ 27 นะคะ แล้วก็30 เนาะก็จะได้คนที่มีเลขท้ายด้วยเลข 8 เลข 9 นั้นนะคะ ที่จะไปรอเนาะมันจะประชุมกันเนาะ ขออวยพรให้กันทุกคนนะคะมีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ เงินทองเนาะของกายก็หายากลำบากนะคะ ก็ คอยใส่คอยใส่ในเรื่องที่จำเป็นเนาะพี่น้องนะคะ อาหารการกินนั่นแหละถ้ามันอยู่ในบ้านเนาะพอมีได้ก็ หาเอาไม่ต้องปลูกต้องซื้อเพราะเราปลูกเอานะคะ เราก็ซื้อผัดกะเพราก็ซื้อกะเพรามาผัดกะเพรานี่ก็ปลูกเอาเองเนาะนะคะ หน่อไม้นี่ก็หามาด้วยตัวเราเองเนาะแต่บวบเนี่ยมันตายไปแล้วแหละเนาะเราไม่ได้ปลูกใหม่นะคะ มันยังไม่ทันได้ถึงฤดูปลูกนะคะ ถ้าถึงฤดูปลูกเมื่อไหร่เราก็จะเป็นหลังเกี่ยวข้าวเนาะ ตอนนี้เราไม่มีที่จะปลูกเนาะนะคะมันอยู่ในช่วงของ ตอนที่ปลูกได้น่ะ ก็ปลูกริมรั้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่ะ ต้นกล้วยมันหลายแล้วอย่ามันหกนะคะก็เลยรื้อออกนะคะแต่ว่าตอนนี้จะเป็นต้นกล้วยเยอะมาก ต้นกล้วยก็จะมีหลายเครือนะคะ ขายก็ได้เงินได้พี่น้องนะคะต้นกล้วยเนาะ9 หวี 10 หวี 11 หวีนะคะ มีอยู่3เครือ9 หวี 10 หวี 11ตอนนี้มีอยู่3เครือนะคะ เครือหนึ่งหนึ่งก็ขายได้ เป็นร้อยนะคะเครือก็ ถ้าเข้าพร้อมกันแล้วกันเนาะ เป็นได้แต่ว่าบางครั้งเราก็แพงเอา บ่มไปกิน แจกเพื่อนแน่ทำบุญแน่ไปวัดไปว่าห่อข้าวตอกข้าวต้มให้พ่อให้แม่นะคะ ก็ไปเป็นบ้านก็บ่ได้ขายดอกพี่น้องเล็กๆน้อยๆก็บ่ขายเนาะเอาไว้ถ้ากินถ้าอยู่นะคะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ขายซื้อน้ำปูน้ำปลานั่นล่ะนะคะถ้ามีความจำเป็นเราก็ปลูกไว้ขายเนาะอย่างเช่นบักบวบเนี่ยสมัยแต่ก่อนนี่ปลูกโอ้ยพี่น้อง ต้นเดียวปลูกต้นเดียวนี่ขายได้เงิน400ต้นเดียวอีหลีพี่น้องต้นเดียวจริงๆ เพราะว่าปลูกไว้ประมาณ 3-4 ต้นเนาะหยอดไว้หยอดไว้4-5หลุมข้างรั้ว ปรากฏว่ามันต่ำเนาะแล้วตรงที่มันสูงๆเนี่ยมันเป็นดินถมใหม่เนาะ ตอนนั้นน่ะก็เลยดึงทิ่มมาเลยว่ามันบ่งามก็เลยเอาไว้ต้นเดียว ต้นเดียวออกหน่วยอยู่เบิดปีมาฉากขายได้เงินประมาณ400กว่าบาท ถ้าเป็นเรามีร้านค้าเปิดหน้าร้านเองเนาะพี่น้องถ้าขายเองเนี่ย เราจะได้ดีเนาะมันจะตกหน่วยละ5 บาทอย่างเงี้ยหอมซื้อเนี่ยแต่ตอนที่เราขายให้เขาอะประมาณ2หน่วย5 บาท พี่น้องเนี่ยของข้างๆนี่แหละเพิ่นเอาไปเฮ็ดกับข้าว เพิ่นก็ซื้อให้แบบเหมาไหม ถ้าเพิ่นบ่ได้มาแยกหน่วยขายแบบนี้คือเฮาเอาไปซื้อเขา ถ้าเราขายเองแบบนี้เนี่ยหน่วยละ5 บาทนี่บอกโอ๊ยปานนี้ยังหอม <laughs> ได้เงินเป็นพันเนาะจาก400นะคะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเฮาบ่มีเวลาไปย่าง เฮาก็ยากหลานเนาะแล้วเฮาก็บ่มักการไปย่างขายในบ้านก็เลยฝากเพิ่นขาย ฝากเพิ่นขายก็บ่แม่นฝากดอกเพิ่นรับเอาเลยเนาะเฮาก็ว่าจะ เฮ็ดอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นรับเอาเลยก็อ่ะขายก็ขายให้เพิ่นไปเลยเพราะว่าไปเฮ็ดกับข้าวขายนะคะ สิ่งใดที่ปลูกได้เฮาก็ปลูกเนาะถ้ายังหอมมีที่ปลูกก็คือหลังเกี่ยวข้าวถึงสิมีหม้องปลูกเพราะว่าอยู่นาอยู่สวนอยู่นานะคะก็จะมีสระปลาอยู่สองหนองสระนะคะ หนองนั่นก็ สูบไปกินไปค่ะเลี้ยงกันในญาติพี่น้องกันเวลาปีใหม่หรือเทศกาลสงกรานต์เนาะทำบุญปีที่แล้วก็ทำบุญ100 วันให้คุณยายแล้วก็ พอขายปลาเบิดแล้วเนาะ บ่แม่นขายปลาเอาปลาขึ้นมาทำบุญให้คุณยายนะคะปลาฟรีๆนี่แหละเอาขึ้นมาเฮ็ดให้คุณยายนะคะปลาจากกองนี่แหละบ่ได้ซื้อ แล้วก็ พอฮอดบุญเจ้าของเนาะเอาบุญเฮือนหลังนี้ล่ะนั่งอยู่นี่ล่ะพี่น้องนะคะซื้อกับข้าวเบิด5,000เลี้ยงพี่น้องก็บ่หลายดอก ประมาณ20คน10กว่าคนนี่แหละบ่ถึง20คนดอกก็ซื้อสิ่งของแหน่โน่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยว่าเออถ้ามันเฮามีของของเฮาสิมันก็ได้กินได้หยังเนาะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะนะคะแล้วก็ฝากพี่น้องเนาะนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่ามันเป็นฤดู น้อยก็น้องข้าวหอมก็เพิ่งไข้เซาเนาะไข้ได้ไข้ดีเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งจะเซา ก็เนื่องจากโดนไอฝนแล้วก็ติดหมู่อยู่โรงเรียนนะคะอยู่โรงเรียนนั่นล่ะเป็นมาจากโรงเรียนนะคะ ก็ฝากเบิ่งแยงลูกหลานเนาะนะคะช่วงนี้สุขภาพเนาะนะคะ รักษาสุขภาพอ่ะฝากทุกท่านเนาะนะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลลูกหลานเด้อนะคะ ช่วงนี้น้ำหลากเนาะนะคะอย่าปล่อยไปเล่นน้ำเด้อพี่น้องน้ำนะคะจะข่าวอยู่เรื่อยๆเนาะฝากขอบคุณ ทุกท่านด้วยนะคะ ที่มารับชมแล้วก็กด ไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะคะมากินกัน กินข้าวผัดกะเพรา อันนี้ก็ไว้เฮ็ดแกงเดี๋ยวเฮ็ดแกงเลยเฮ็ดคลิปแกงหน่อไม้ใส่บวบแล้วก็ใส่ใบแมงลักนะคะผักอีตูบ้านเฮาแล้วก็ใส่ผักขาหอมๆผักชะอมนะคะ แล้วก็ ใส่ใบยะนางเนาะลดความเฝื่อนฝาดของหน่อไม้ที่เราต้มมาเนาะนะคะเนี่ยหน่อไม้เฮ็ดคลิปเมื่อวานเบิดมื้อเนาะเบิดมื้อนี่ล่ะได้กระปุกนี่ล่ะนะคะ แต่ว่าก็คุ้มค่าอยู่ดอกพี่น้องเขามารับชมซอยหลายอยู่เนาะขอบคุณมากมายเนาะนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้มีความสุขสวัสดีค่ะ